โห ได้เป็นคนธรรมดาเลย โอ้โห แล้วต้องมาอยู่ในคุกนะ ได้เป็นคนธรรมดาอีกแล้ว อันนี้ทางตัน เอ้า อันนี้ทางตัน เฮ้ย Secret Killer เอ้า ตายแล้วเหรอ เอ้า ตายได้ไงอ่ะ โอ้โห ทำไมด่านเวอร์ชันนี้ทำไมมันโหดเกินวะ ทำไมด่านเวอร์ชันนี้ทำไมมันโหดอ่ะ เอ้า เอ้า ไม่ได้ ทำไมด่านเวอร์ชันนี้มันโหดเกินไป เฮ้ย ตำรวจยิงมัน ยิงมันเลย ยิง ยิงมัน ยิง ตายซะ เป็นไง เป็นไง ไม่อยากเป็น Secret Killer อะ เป็นแค่หนึ่งรอบเอง ได้เป็นแค่เอายานอวกาศ ยานอวกาศ เฮ้ย เฮ้ย มีคนเริ่มเล่นเยอะแล้วอะ โอ้ วิทยาศาสตร์ มาดูกัน อุ้ย เราเป็น Secret Killer บ้างอะ เราก็ไม่มี Robux ได้เป็น Secret Killer ตลอดเลย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ยังไม่ได้เป็น Secret Killer เฮ้ย มีคนเป็น Secret Killer วิ่ง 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 ใส่ไข่เด้ อย่า เฮ้ย มันใช้พลัง มันใช้พลังบ้า Oh my god Oh my god ทำไมด่านเวอร์ชันนี้ทำไมมันโหดขนาดนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเรามีปืน เดี๋ยวเราค่อยล้างแค้นแน่ โห ทุกคนดูดิ ไม่เหลือซากเลย โอ้โห เอ้ย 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 อะไรอ่ะ นึกว่าอะไร เอ้ย เอานี้ หนังเริ่มเยอะแล้ว โอ้โห โคตรเยอะเลย มากลับไป Secret Killer เอานี่ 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 เฮ้ย ได้เป็นตำรวจ โอเค นี่ โชว์ปืนขึ้นมาเลย ตำรวจ ใครเป็น Secret Killer เนี่ย เฮ้ย ไป ว้าย ยิงตายซะ มองเห็นจ้า เป็นไง เรามองเห็น แต่เราก็ไม่ work นะ แต่ว่าอยากเป็น Secret Killer ได้เป็นตำรวจแล้ว โอ้โห ขนาดนี้เอ้ยยังไม่ได้ทันเลือกเลยอ่ะ เฮ้ยขอเอาดีนะขอเอานี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ได้เป็น secret นะ secret มา ตอนนี้ทุกคนตายหมดแน่ ตายหมดแน่ทุกคน จึ๊บ เฮ้ย มายืนตัวกันตรงนี้นะ ฉันก็ฆ่ายังตายตายหมด ตายหมดอย่าง ตายไปแล้วครับอย่างสอง ไม่ได้มีใครฆ่า ไม่ใช่ โอ้ยไม่โดนยิงก็ไม่โดนอ่ะยิงตายตายดิ
เอ็งนอนฝั่งนู้นไป เอ็งนอนฝั่งนี้เอ็งเบียดจะจี้อ่ะ
เก็บปืนเนาะ
ไม่ต้อง
ไม่ให้เก็บตาย
นอนโกงเนี่ยพี่เจน
ตายซะเป็น Secret Killer ตาย ไป ยิงมันยิงมันตายตายตาย ตายหมด
พี่เจนพิมพ์ริพายขายทุกอย่างไลฟ์สดอยู่
เออ
แต่มันขายไป แล้วไม่มีตังค์ซื้อ
นี่ ถ้าซ่อน เฮ้ยซ่อนกัน เราได้เป็น Secret Killer นะ มันแดน เออซ่อนอยู่ข้างบนนี้ ปึ๊บไหนดูข้างล่างหน่อย เพราะจริงๆเราเป็น Secret Killer นะ เพราะจริงๆเรา ทีนี้สัตว์ประหลาดก็ไม่มีวันตาย ที่จริงเราเป็น Secret Killer นะโห ห้าคน อ่ะครับคนวันที่เข้ามาเป็น Secret Killer กันอีกนะครับคน เอ้าลืมไปดีที่ว่าใกล้จะจบแล้ว แล้วก็เป็น Secret Killer เอ้าตายได้ไงเนี่ย เฮ้ยขอเป็นดีขออยากเป็นได้เปลี่ยนเป็นตำรวจละกัน อยากเป็นตำรวจมากๆอ่ะ อยากเป็นตำรวจมากๆเลยอ่ะขออยากเป็นตำรวจอ่ะ แต่เป็นตำรวจอ่ะเอานี่อันนี้ อันนี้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  เอา เรียกว่าจะได้เป็นตำรวจ โห แม่ขนาดยังไม่ได้ใช้ Robux นี่แน่หนูยังจิ้มจิ้มอันนั้นไปเรื่อยๆอันไปเรื่อยๆก็ได้อันนั้นแทน ก็ได้อันนั้นเลย ว้าวเฮ้ยทำไมมืดอ่ะ ทำไมมืดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมัน ปึ้ง ไอ้ยิงตายซะ ตายซะไม่เหลือซาก เป็นไง เป็นไงครับน้องน้องเป็นไง เล่นพี่เล่นตึงไหมครับ ปืนโคตรแม่น โอนสานี้ ขนาดเราไม่ต้องใช้ Robux นะเนี่ยอย่างที่กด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 อยากเป็นหรอเนี่ยอยากเป็นตำรวจอยากเป็นเนี่ยอยากเป็นเนี่ย
มันมีสี่รส
เป็นอีกแล้วโห เป็นตลอดเลย โหเป็นหลายล้านโหเป็นตั้ง1 ล้านครั้งแล้วเนี่ย
ลองอีกรสชาติหนึ่ง
เป็นตั้ง1 ล้านครั้งแล้ว
เป็นอีกรสชาติห่อสีเหลืองผมว่าอันนี้น่าจะเป็นลองดูเหมือนนมกลิ่นมันเก่าไหมกลิ่นเหมือนกันไหม
คล้ายๆกันแต่ มันคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเราดมดูมันจะแตกต่างกัน เชื่อมันเหมือนขนม อืม
อันนี้รสชาติต่างไหม
ทำไมนี่กินแล้วรสชาติเหมือนกันหมดเลยวะแซ่บแซ่บเหรอใช่ไหม
โอเคห่อสีเขียวมันจะเป็นแบบว่าไม่รู้อ่ะมันคืออาหารแทนเขาเรียกว่าอะไรอาหารทดแทนอ่ะคุณประโยชน์ทดแทนคุณประโยชน์เวลาเราอยู่ในที่แบบว่า
แต่แสดงว่าถ้าโอ้โหแสดงว่าถ้าเขาเรียกว่าอะไรวะ
อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะมันไม่ใช่ขนมนะเนี่ยมันไม่ใช่ขนมนะมันคืออาหารหนึ่งมื้อหลัก
ไม่กำลังนึกอยู่ว่ามันพูดว่าอะไรคือ
ฟีดได
มันเป็นแบบว่าถ้าสมมติว่ากิน
ไม่อันนี้คืออาหารฟีดได
ก็คือกินแค่สอง
ว้ายเอือ
ท้องเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่อยู่ท้องเพราะว่ามันเป็นการทดแทนพลังงานไง
เอ้ยแต่มันก็กินได้แต่
เฮ้ยอันนี้แปลก
นานๆที
อันนี้แปลกอันนี้แปลกเพื่อนอันนี้แปลกเพื่อนไปเพราะว่ากลิ่นมันจะ กินมันแปลกเพื่อนไปเหมือน
มันเหมือนกาแฟอะอะไรอะหูชิ่งหูชิ่งหงเช่าหูชิ่งหูเช่าหูเช่าแปลดิ
รสนมมั้ง
บอกเลยว่ารสชาติมันคล้ายๆกันแล้วไอ้ของถุงสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยกลิ่นมันจะคล้ายๆกันรสชาติคล้ายๆกันแต่อันเนี่ยกลิ่นไม่เหมือนคนอื่น
ไม่อยากเป็น secret killer หยุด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 มานี่นี่นี่หยุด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  yes เอาเป็น secret นะสวัสดีครับ
อันนี้อร่อยอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้เปรี้ยวไป
เฮ้ยใครเป็น secret killer เนี่ยใครเป็นเก็บก่อนเราจะเอาคนนี้เราจะหาคน ตายได้ไงอ่ะ เอ้าตายได้ไง เอ้าเราซ่อนอยู่หรือว่า เอ้าอ๋อมาตามคนที่ถือปืน เสียดายเฮ้ยอยากเป็นอีกอ่ะขอเป็นอีกรอบได้ไหมขอเป็นอีกรอบนึงนะนะนะขอร้องนะนะนะอยากเป็นอีกรอบนึงเป็นอีกรอบก็ไม่ได้อะ เป็นอีกรอบก็ไม่ได้ถ้านั้นก็ไม่เป็นไรอ๋อไม่ต้องรอบตอนต่อไปตอนต่อไปเราอาจจะได้เป็น secret killer นะแพ้ตลอดไม่เป็นชนะออกตายโคตรไวอ่ะโอ้ย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วตามไปเลยอ่ะ
อุ้ยบอส
กลับเต็นท์ดีกว่า
มันสามารถหลงได้
กลับเต็นท์ดีกว่า
โอ้นี่ secret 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 เอาเป็นคนธรรมดา
เดินออกมาได้ประมาณ5 6 9
โอเคเป็นคนธรรมดา
ความกากมันคือเรา save
เพราะว่าเราไม่ได้ก่อไฟสูงไว้เพราะว่าเราย่างไก่ทิ้งไว้
อ่ะเนี่ยให้ดูถ้าเอาไฟปิดเนี่ยดูดิโอ้มันมืดมากเลยอ่ะจ้าเหลือเกิน
มาอีกแล้วแมลงบ้ามันตามมาอีกแล้วแป๊บนึงนะ
ฝั่งไหน
ชิบหายชิบหายทุกคนครับคือไก่ยังไม่สุกเลยแป๊บนึงนะ
เคลียร์พื้นที่ในนี้ก่อนตั้งเป็นฝั่งไหน
ฝนตก
ว้าวนี่นายบอสเป็นข้าแน่
เดี๋ยวเสียอะไรมีตรงนึงมีเสียงแป๊บนึงนะ
ไอ้บอสตกแรงอยู่นะ
ขอเวลาแป๊บนึงวันนี้สรุปแล้วผมก็ต้องอยู่ที่นี่ทั้งคืนอะไร
อะไรก็อยู่ในนี้ไง
มีคนเก็บปืนไปแล้ว
โอเคคือตอนนี้เมื่อกี้เราตั้ง timelapse ไว้แล้วคุณมาไก่เนี่ยสุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับอันนี้ก็
ร้อนดูจากตรงหน้าเนี่ยไม่สุกอันเนี้ยสุกอันเนี้ย
แต่อันนี้
อันนี้น่ากินมากอันนี้
แต่ว่านะอันนี้ก็น่าจะ
แต่ว่าอย่างน้อยคืนนี้เราก็มีกินนะ กินหอมมาก
กล้ากัดเหรอแป๊บนึงนะ กัดนะมันร้อนมันร้อน
คนไหนเป็น secret
มาก่อนแป๊บนึงนะทุกคน
ได้ปืนแล้ว ใครเป็น secret killer
นั่นแหละอย่างที่บอสบอกไปว่ากำลังจะตั้งทำแบบกินอยู่แล้วกินก็แบบปะแปะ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 มาแล้วอ่ะ
นั่นแหละครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองสแน็คแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบดั้งเดิมซองสีเหลืองกรอบมันทุกรสคือเก็บของแทบไม่ทันดูดิของกองมั่วซั่วหมดเลยอยู่มานะ
ไป ตายแล้วไป เอือโอ้ ตายละ โอ้ no secret killer ค่ะ No secret killer ค่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะเฮ้ยทำดู
เอ๊ะทำไมแบบนี้ทำไมมันเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆ
โอ้เป็นตัวฟินมาก
เอ๊ะทำไมแบบนี้มันเริ่มขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ละ
แยกออกไงว่าไหนหมูว่าไหนคน เฮ้ยแต่อร่อยจริงๆนะเนี่ยตอนแรกเราคิดว่ามันจะไม่สุกแล้ว
คิดว่ามันจะแห้งๆ
เออแต่อันนี้โคตรแซ่บอ่ะโคตรร้อนอ่ะ
เสียงด้วยเมื่อกี้มา ของท่าน ไก่ มันคือไก่ เรานะ เจอกันครับทุกคนสำหรับวันนี้จบลงแล้วอยู่เองเดี๋ยวมีอะไรก็ไหนเจอให้ดูอีกนะครับเจอกัน
ไม่แต่มันอร่อยมากเลยดูดิโคตรใหญ่อ่ะ หนังไก่อร่อยแต่เนื้อข้างในไม่ค่อยเท่าไหร่ชอบหนังไก่ มะเร็งถามหา
มาเดี๋ยวเปิดคลิปก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแปลงโฉมสาวห้าวให้กับตัวเองให้กลายเป็นสาวเอ็กซ์สุดเซ็กซี่ หยอกเล่นครับจริงๆแล้วอ่ะวันนี้ผมจะมาแปลงโฉมสมม่วงให้กลายเป็นสาวหวานสุดน่ารักบอกเลยว่าผมอาจจะเปลี่ยนให้หวานมากๆเลยและให้สมเป็นผู้หญิงสักที
ว่า ตาย เอ้า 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 ใครตามอ๋อไอซีเเคเลอร์มันจะตามคนที่ถือปืน อ๋อ มันจะตามคนที่ถือปืน โหไม่น่าเข้าเลย ไม่น่าเข้าเลย ไม่น่าตามนี่นั่นไปเลย โอ้
ตามมาแล้ว ดูดิอืม แค่ตามมาคือว่ารถน้ำหนุ่ม รถน้ำหนุ่มเมาหมาไม่เห่าอ่ะ
ไม่อยากขอความดีอยากความชั่ว
ทำความดีสิคะ เอาปิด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 
เอาไหมอ่ะ
อ่ะก็ค่อยๆบันทึกไงอันไหนที่นั่นก็บันทึก
ตายแล้วตายเลย
โอ้ยได้สองคลิปแล้วเนี่ย
ตาย โอ้ตายเลย โอ้ แม่
หืม
แม่อยากมีเพื่อนแม่อยากมีคนความชั่ว แม่อยากมีคนชั่วแต่อยากมีคนดี
คนดีสิ มาทำไมคนชั่ว
คนชั่วไม่ต้อง คนชั่วไม่ได้รวยเหรอ
อืม เอาทำไมคนชั่วเอาทำไมคนดี จนก็ดีก็เอา ชั่วเอามาทำไมคนชั่ว
โอ้ แม่อันชายบอกว่าอยากตกนรกอ่ะ
เดี๋ยวก็ให้ตกไปสิ อยากตกนรกก็ตกไปเลย เราเป็นคนดี
ตบปากเลย ตบปาก
ตบปากอะไรแม่ไม่ได้พูดคำหยาบสักหน่อยแม่บอกอยากตกนรกก็ตกไปเลย เราเป็นคนดี ใช่ไหมครับ
พ่ออยู่ไหน
เฮ้ยใครโทรมาวะ ฮัลโหล
ดูแต่เชื่อปู่อามแต้มเลย
ฮะเจอเสื้อบอกอามเหรอ ที่ไหนอะ
ก็ตาไหลรถ
ไหนแล้วเสื้อเบาอาม
พ่ออยู่ตรงนู้นนะพ่อ
เฮ้ย อะไรเนี่ย เสื้อเบาอามแบบนี้ไม่มีนี่หว่า
อันนี้มันเชื่อปลอม
เออลืมบอกทุกคน ตอนนี้แขนยาวมาแล้วนะครับทุกคนเท่ป่ะแขนยาว ใครไม่มีรีบไปจัดเลย
พ่ออยู่ไหน
เฮ้ยใครโทรมาวะ ฮัลโหล
ดูแต่เชื่อปู่อามแต้มเลย
ฮะ
ใครเล่นได้
คุณอยาก
อะบ้านครูบอดี้เป็นยังไงบ้างเหรอ
เฮ้ยอย่าให้ฉันพูดเลย นี่ดูสภาพช่างรับเหมารายที่แล้วเนี่ย มันรับตังค์ไปแล้วมันก็ทิ้งไปเลยเหลือแต่โครงไอ้ฉันอะ
เฮ้ย เดี๋ยว
นี่เป็นโฟร์แมนตรวจบ้าน บ้านอะไรเนี่ยไม่มีคุณภาพเลยเนี่ยดู
อ๋อ
นี่
ชัด
พื้นก็เอียงดูพื้นก็เอียงเนี่ยดูดิดูดิฮะดูโครงสร้างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่
โอ้
นี่ ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำฮะ
ว่าแต่ห้องน้ำเลย แค่มันขึ้นเสาเข็มขึ้นโครงได้ก็ปาฏิหาริย์แล้ว
โอ้โหแล้วนี่แกจ่ายไปเท่าไหร่เนี่ยฮะจ่ายไปเท่าไหร่
2 ล้านอ่ะ
2 ล้าน
2 ล้านเลยเหรอ
ราคาเท่าไหร่2 ล้าน
บ้านทั้งหลังน่าจะประมาณ2 ล้านแหละแต่จ่ายหมดเลยพอดีรวย
แกจะบ้าเหรอคนแบ่งงวดจ่ายไปแล้วทำบ้าเนี่ยเขาแบ่งงวด
กลับมาแล้วกับ challenge ขนมอาหารเผ็ด วันนี้ติได้สั่งขนมจาก TikTok มาหลายแบบเลยคลิปนี้จะมีวิธีแก้เผ็ดแต่ละอย่างด้วย เรามาดูกันดีกว่าว่าแก้เผ็ดแบบไหน work ที่สุดกับทุกคน ขนมแปลกๆเพียบเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องขันติแล้วไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องขันติ วันนี้เราจะมากินขนมเผ็ดจาก TikTok มาดูกันว่าอันไหนจะเผ็ดกี่คะแนนความคิดเห็นจากตินะครับ คลิปนี้ใครชอบกินเผ็ดหรือไม่ชอบกินเผ็ดคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้และกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจ ถ้ากดไลค์ถึงติจะหาของเผ็ดยิ่งกว่านี้มากินไปเรื่อยๆครับ ขนมเผ็ดเฉยๆก็จะธรรมดาไปเดี๋ยววันนี้ติมีวิธีคลายเผ็ดมาให้ดูด้วยครับว่าวิธีไหนจะดีที่สุด อันที่หนึ่งว้าวหมึกกรุบซันซูรสเผ็ดมากหมึกกรุบสูตรดั้งเดิมกลิ่นหมาล่าครับ เต็ม10ติให้5หมึกกรุบสูตรเผ็ดมาก ว้าวสีใกล้เคียงกับสูตรดั้งเดิมนะกรุบแซ่บซีดเริ่มแล้ว ความเผ็ดติให้8เต็ม10ไงบ้าง
มีวิธีหลายอย่างเลย เช่น ดื่มนม กินข้าวสวย หรือขนมปัง เพราะมันจะช่วยดูดซับความเผ็ด และลดการระคายเคืองของลิ้น หรือจะลองกินผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอย่างมะนาว สิ่งสำคัญคือควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเปล่าธรรมดาหรือน้ำเย็น เพราะมันจะทำให้ความเผ็ดกระจายทั่วปากมากขึ้น
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองกินนมกันก่อนเลยครับ
ลองจิบนมดูนะ น่าจะช่วยบรรเทาความเผ็ดได้
นม โอ้นมมีแบบนี้ด้วยยังไม่เปิดเฮ้ยทุกคนนมช่วยได้ครับ อันต่อไป ชีโต๊ด Flamin' Hot Crunchy Flavor ว้าว สีแดงมากทุกคน คนมีความแดงเคลือบไว้แบบนี้เลยอ่ะ มันต้องเผ็ดมากแน่เลยอ่ะมันมีความเปรี้ยวๆด้วยนะเผ็ดไม่มากนะ เดี๋ยวต้องกินเรื่อยๆครับ
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกคือพริกแคโรไลนารีเปอร์ซึ่งอยู่ในสหรัฐอเมริกาครับ ความเผ็ดของพริกนี้วัดได้สูงถึงประมาณ 2.2 ล้าน Scoville Heat Units เรียกได้ว่าเผ็ดสุดๆเลย
โอ้ถ้าใครชอบกินเผ็ดนะ ทุกคนไปลองอันนั้นน่าจะไม่รอด และรู้จักพริกประเทศไทยไหมว่าพริกประเทศไทยเป็นพริกอะไรบ้างที่เผ็ดที่สุดในไทย
ที่เผ็ดที่สุดในประเทศไทยคือพริกกะเหรี่ยงหรือที่เรียกกันว่าพริกขี้หนูสวนครับ พริกชนิดนี้มีขนาดเล็กแต่เผ็ดมาก นิยมนำมาใช้ในการทำอาหารไทยหลายเมนู เพราะนอกจากจะเพิ่มความเผ็ดแล้ว ยังเสริมรสชาติและความหอมให้กับอาหารด้วย
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้เผ็ดอันที่2กันเลยครับ
ขนมปังครับ